แล้วก็ ไม่เป็นไรลงมาก่อน
ขึ้นมาเสือกอะไรบนเวทีไม่ได้เวของมึงรีบลงไปเลยนะ
ต้องการอะไรหิวแสงเหรอ
เลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ผมลืมบอกความสามารถพิเศษครับผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับ
อ่า
แต่ว่าวันนี้อยากจะโชว์ด้วยครับผมแต่ว่าไม่มีสระว่ายน้ำแต่ว่าผมขอเป็นโชว์กางเกง
เก่งๆเฮ้ย
แล้วก็ ลูก
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี้ไม่เป็นไรลงมาก่อนลงมาก่อน
เดี๋ยวก่อนหนู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงขึ้นมาเสือกอะไรบนเวทีไม่ได้เวของมึงรีบลงไปเลยนะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะใครอ่ะ โอลี
โอลีฟโอลีฟน้องดังใน
รู้รู้จักแต่มึงจะขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา
โซเชียล แฟนเขาเหรอ
แฟนเหรอ
ตกลงขอ
นั่งลงนั่งก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวถึงเวลาแล้วค่อยขึ้นมา
ใช่แถวบ้านเรียกสรนนะลูก คนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ
อืม
ต้องการอะไรหิวแสงเหรอ
ไม่คือหนูตกใจตอนที่เขาบอก
นี่ขอโทษนะไม่ต้องมาแก้ตัวเพราะว่าฉันจะบอกให้ฉันทำงานตรงนี้ ฉัน จะนับถือคนที่ใช้ความสามารถเท่านั้นอีเรื่องแบบนี้ที่แบบทำให้คนมาดูแล้วแบบคนมาแบบอะไรเหมือนที่เคยทำอะไม่ต้องมาใช้กับฉัน
ไม่หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยคือตอน
ก็มันขึ้นมาแล้วเราบอกไม่ได้ทำได้ยังไง
ไม่หนู
ถ้าเปลี่ยนเป็นขอโทษโอเคแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยคนประกวดอ่ะใครเขาก็อยากได้คะแนนใครเขาอยากได้เข้ารอบแล้วขึ้นมาแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง อีนี่ใช่ไหมที่แบบว่าชอบบูลลี่คนประกวดอ่ะ
ไม่เป็นป้อม เรา มัน
เธอรู้ไหมว่าฉันคือใคร
ดูไม้สั่นเลยค่ะเมื่อกี้
ก็ตอนแรกนึกว่าเตรียมนึกว่าการแสดง นึกว่าหิวแสงเพราะว่าก็เคยเห็นน้องเขา ประมาณอย่างเงี้ยก็นึกว่าเป็นการแสดง แต่พอไปถึงแล้วมันบอกไม่ถูกอะต่อให้เป็นการแสดงก็ไม่ควรแล้วแต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้จักน้องเขาชื่ออะไรคือถังแตกเนยกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันขึ้นมาปุ๊บ วินาทีแรกคืออะไรอ่ะคือแถวบ้านเรียกสรนนะลูก คนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ การตัดสินนะคือคนประกวดอ่ะเขาก็อยากให้เราแบบ ดูเขาทุกมุมใช้สมาธิในการคัดลอกเพราะว่าคนอื่นเสียเวลาเดินทางมาไกลอย่างเงี้ยแต่ไปมาแอบมองเห็นชีตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอย่างเงี้ยแสดงว่าอุ๊ยคนนี้แบบไม่มีสลดอยู่ข้างล่างไงแล้วอะไรหิวแสงหรอฉันทำงานตรงนี้ฉันจะนับถือคนที่ใช้ความสามารถเท่านั้น